ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำมีดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้เราก็จะไป แม่สะอูอีกรอบนะครับ เพื่อที่จะไปทำอะไรกินนะครับ ครับ เราก็ เดินทางไปเลยนะครับ
Hello.
มาถึงแล้วครับ หมู่บ้านแม่สะอูนะครับ นี่ก็เป็นบ้านพ่อตานะครับ แม่ยาย นี่ก็แอบดูคนในครัวทำ อะไรกินกันนะครับ นี่ก็แม่ยาย ทำลาบอยู่นะครับ ก็ได้ถือโอกาส ทดสอบมีด ไปในตัวได้นะครับ มีดเล่มนี้ก็เป็น ตอนนี้เป็นมีดของช่างน้องนะครับ ช่างน้อง ที่อยู่บ้านห้วยเดือนะครับ ลักษณะของมีดเล่มนี้นะครับ มันจะคม แล้วก็แข็งนะครับ ฟันตะปูยังขาดเลยนะครับ มีดเล่มนี้ แต่ถ้าลับคมแล้วไม่ควรฟันตะปูนะครับ เหมาะสำหรับทำกับข้าวมากกว่านะครับ เพราะมันไม่ค่อยเป็นสนิมนะครับ มีดเล่มนี้ ใช้ดีครับ ทดลองมาหลายหลายครั้งนะครับ ส่วนข้างหลังแม่ยายนั่นก็คือน้องเบลนะครับ วันนี้ทำอะไรกินบ้างครับน้องเบลครับวันนี้
อันนี้ก็จะเป็น ปูอัดย่างแล้วก็ เห็ดพันเบคอนนะคะ หรือว่าหมูสามชั้นสไลด์นั่นเองค่ะ แล้วก็จะแบบเออพลิกไปมา น่ากินไหมคะ เสร็จแล้วก็จะวางในจานนะคะ แล้วก็จะมีแบบเออเขาเรียกว่าไงอะ มีนักชิมอยู่ข้างๆ <laughs> ก็คือพ่อกับแม่นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ย่างไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นพี่สาวค่ะกำลังเตรียมของอยู่ ก็คือเป็นเต้าหู้นะคะ อันนี้เราจะย้ายมาไทย เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เราจะย้ายมาย่างข้างนอก เพราะว่าข้างในมันร้อน คือแบบอากาศ ก็คือแบบว่าร้อนมากอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยู่หน้าเตาก็คือร้อน ก็เลยแบบว่า ย้ายมาย่างข้างนอกอย่างนี้ จะได้แบบว่ารับลมด้วย เพราะว่าบ้านเราไม่มีพัดลมนะคะ ไม่มีไฟฟ้าค่ะ อันนี้จะย่างปลาหมึกแล้วนะคะ ปลาหมึกก็จะใช้เวลาย่างนานหน่อย เพราะว่าสุกช้า หน้าก็จะเออหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบ ย่างแบบนั่งย่างหลายหลายชั่วโมงอยู่เพราะว่ามันเยอะมากไง นี่ก็จะมีน้ามา
น่ากินไหมครับ ลาบคั่วนะครับไม่ใช่อย่างอื่นนะครับ อ๋อ ส่วนคุณน้องคนนี้ทำอะไรกินดีครับ
ยำรวมมิตรค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ยำเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อเป็นคนชิมดูก่อนว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง จะถูกปากคุณพ่อหรือเปล่านะคะ
ครับส่วนทางนี้ก็เป็น เพื่อนๆของพ่อนะครับที่อยู่หมู่บ้านแม่สอูนะครับ ก็มาล้อมวงกินอะไรกันนะครับเล็กๆน้อยๆของตามภาษาคนดอยนะครับ ครับวันนี้ก็กับข้าวอร่อยมากนะครับ ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ